เฮ้ย ไฟกำลังลุกกำลังไฟติดครับกำลังไฟลุกไฟลุกโตร้อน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 ไปหมดแล้วครับแหม โอ้ผมแบบ รอวันที่จะได้อัดคลิป LINECHEF มานานแสนนานวันเพราะฉะนั้นวันนี้ขอลงไปสัก 2-3 คลิปเลยเลยกันนะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีคลิปที่3หรือเปล่าแต่ว่า เดี๋ยวผมจะลองเล่นคลิปที่2ดูก่อน ว่าผมจะสามารถจบได้หรือเปล่าดีกว่าครับ ตอนนี้นะฮะ แม่ อุ้ยกิมบับกิมบับจิกะบับจิกะบับ อู้ อู้ ไปลิวหลังตังไปแล้ว ไข่เนี่ย ผมว่าผมทำคืนนี้กินดูดีกว่า ต่อไข่แบบใส่เพียวๆเนี่ยมันไม่คาวหรอวะ ผมว่ามันคาวแน่เลยครับ ใช่ไหม คาวหรือไม่คาวส่งคำตอบมาได้นะครับที่ใต้คลิปนี้ <laughs> จะทำให้มันเป็นอันนี้ทำไมนะ แป๊บนึงนะ โอ้ย แป๊บนึงครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาคุยด้วยครับเดี๋ยวมาคุยด้วยขอทำกับข้าวให้ลูกค้ากินก่อนนะแม่การจะนั่งเมากับคุณผู้ชมไปทำกับข้าวให้ลูกค้ากินไปนี่มันยากอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่แต่ก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็ยากแล้วก็ยากก็ไม่ง่าย มันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ อ่ะเออ เออ โอเคโอเคอะ ยังควบคุมได้อยู่ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหายหน้าหายตากันไปนานผมก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ <laughs> ผมก็แค่เล่นเกมอื่นไปแค่นั้นเองฮะ ช่วงนั้นผมแบบว่าค่อนข้าง เหนื่อย LINECHEF นิดนึงฮะขี้เกียจเล่นครับ <laughs> แล้วก็เห็นแบบคุณผู้ชมหลายคนบอกยังไปไม่ถึงร้านที่ผมอยู่เลยผมก็เลยได้โอกาสหยุดรอเลยครับซึ่งไม่รู้ว่า ป่านนี้พวกเขาเป็นยังไงแล้ว <laughs> พวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างไรกันบ้างผมเบาแสงหน่อยนะแสงแรงอ่ะ โอเค ผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดว่าพวกท่านผู้ชมเหล่านั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปนี้อยู่ก็คอมเมนต์มาคุยกับผมหน่อยก็ได้นะครับผมจะได้รู้ว่าพวกคุณยังเล่นอยู่ <laughs> ใช่ แหมผมได้รู้จักกับคุณผู้ชมมากขึ้นเพราะเกม LINECHEF เลยนะเนี่ยได้คุยได้ตอบโต้ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมีคุณผู้ชมมาช่วยด้วยครับผมเห็นคนคอมเมนต์ชินจังให้ผมด้วยขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับครับ ครับครับขอบคุณครับ What อะไรอะชีสคุณผู้ชมไม่นะผมทำอันนี้ไม่เป็นอ่ะเฮ้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อเอ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยข้าวขาวเว้ย โอ้โหเดี๋ยวนะ หมายความว่าหมายความว่าเราต้องทำสองสี่แยกกันวางอย่างเงี้ยเหรอ เอาเดย์ เอาดี เอาจริงบอ เอาจริงอะ เฮ้ยเอาผมกดผิดอะอ๋อผมมึนผมเมา ผมเมา เดี๋ยวนะใจเย็นโอเค อ๋อแสดงว่าต้องทำข้าวสองสีเอาไว้รอให้ลูกค้ามาเลือกเอาเลยครับ โอ้ มันค่อนข้างจะวุ่นวายเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะทำได้ไหมนะ ผมจะต้องทำได้สิ อ๋อแต่เราทำวางไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมเพราะเห็นอันนี้ไหมฮะ ตรงเนี้ยมันยังมีให้เลือกอีกเลยครับ แสดงว่า อ้าวผมกดผิด ฮะอ้าวมาม่า <laughs> รามยอนไม่ เออราเมงครับไม่ใช่รามยอน คือมันจะมีอีกไส้หนึ่งใช่ไหมมันมีสองไส้ อ๋อมันเป็นจังสี บ่เป็นยิ่งดอก โอ้แสดงว่าด้านซ้ายเราไอ้นี่ไม่ได้เนี่ย เราทำวางรอไม่ได้ช่วงแรกอาจจะทำได้แต่ช่วงหลังเราทำไม่ได้นี่นา กรรม เราจะเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอได้ทำซูชิได้หรือเปล่า หากไม่ยอมเข้าใจ จริงๆมันคือคิมบับก็หน้าตามันเหมือนซูชิแล้วฉันเรียกผิดจะเป็นไรไปไหมล่ะ ก็ไม่ทำอาหารของเกาหลีเท่าไหร่ ไม่มีลำยอนให้กินเลย ผมทำอย่างนี้ไม่ได้ดิ แต่ไม่เป็นไรครับตอนแรกก็ทำไปเถอะ <laughs> ตอนแรกก็ทำไปเถอะครับ ก็ระวังติดนิสัยไปใช้จริงในตอนไอ้นั้นละกัน <laughs> คือตอนนั้นคือแบบเอ้า ฉันจะทำยังไงดีนะ ทำยังไงดีอะคุณผู้ชมตอนเนี้ยไม่ต้องถึงตอนแล้วครับตอนนี้แหละฮะ โอ้มันสั่งอันนี้โหดเหมือนกันเนาะ ผมตั้งใจจะอัพคะแนนนำอย่างเดียวนะเนี่ย เหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้แล้วแฮะ ตอกโบกินี่มันคืออะไรอ่ะมันคือใช้อะไรทำอ่ะ มันดูน่ากินจังเลยเนาะ ผมว่าต้องไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องไปหาลองทานแล้วแหละ คุณผู้ชมไปลองกับผมไหมฮะลองไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็นไงฮะ <laughs> คุณผู้ชมบอกฉันเคยกินตั้งนานแล้วยะหนังบ้านนอกเจ้าของช่องนี้มันบ้านนอกจริงๆเลยอ้าวขอโทษครับ ผมไม่รู้ว่าผมเคยได้ยินแต่ชื่อเห็นคนเกาหลีเขากินกัน มันเหมือนข้าวผัดกะเพราของไทยปะ ที่แบบ อะไรอะแบบว่า อาหารสิ้นคิดเลยครับไม่รู้จะสั่งอะไรก็สั่งอันนี้ฮะ สั่งกะเพราหมูสับไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย ผม ตอนแต่ก่อนผมก็เป็นคนสั่งอย่างนั้นนะแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามัน มันจำเจมันเบื่อผมก็เลยสั่งแต่ข้าวไข่เจียวทุกวันไปเลยฮะกินแปลกๆข้าวไข่เจียวผสมไข่ดาว ข้าวไข่เจียวใส่ไข่ดาวใส่ไข่ตุ๋นใส่ไข่พะโล้ ใส่ไข่ลูกเขย เป็นไงฮะ ใส่ทุกชนิดเลยฮะเพิ่มรสชาติอรรถรสไม่เบื่อฮะ ราเมงนี่มันยังมีให้ใส่เพิ่มอยู่เนี่ย โอ้เอ้ยราเมงเอ้ย เอา โอเคไม่เป็นไรตอนแรกเอาอย่างนี้ไปก่อน ผมกลัวผมไปจำมาแล้วก็ติดอะดิ แบบกดทำไอเนี่ยคิมบับไปเลยอะ ผมจะเล่นผ่านไหม <laughs> ผมจะเล่นผ่านไหม <laughs> ให้ทายผมจะเล่นผ่านไหมเดี๋ยวผมจะติดอีกด่านรออีกสักเดือนหนึ่งครับคุณผู้ชมเล่นด่านหนึ่งติด <laughs> เล่นด่านหนึ่งติดเดือนหนึ่งเล่นด่านหนึ่งติดเดือนหนึ่ง ผมไม่ได้ค่อยขยันเล่นด้วยแหละช่วงนั้น รู้สึกติดเกมอื่นมากกว่าครับขอโทษครับผิดไปแล้วครับ <laughs> ขออภัยนะครับสำหรับผู้ชมที่หลายๆท่านที่รออยู่นะครับแต่ใครไม่รอก็ไม่เป็นไรนะครับลอง สามารถไปหาดูช่องอื่นได้เผื่อเขาทำนะครับไม่รู้มีทำหรือเปล่าผมไม่เคยหาด้วยเหมือนกันนะ อ้าว เน็ตหลุดอีกแล้วเหรอนี่แล้วฉันเห็นเหลืองเห็นเน็ตไม่หลุดได้หรือเปล่า ผมคิดว่าชินจังมันก็ดีนะ มันน่าจะดีเลยแหละเห็นเขาบอกว่า อะไรอะไรเกี่ยวกับเพิ่มคะแนนเยอะด้วยซึ่งก็ดีครับ เพราะว่าไอตัวน้องโคนี่สาวเสิร์ฟผมมันเพิ่มเท่าไหร่เอง มันเพิ่มแค่ 12.5 ซึ่งชินจังเพิ่ม 20 โอ้ my god โกงมากทำให้รู้เลยนะครับว่าเกมนี้มีระบบชนชั้นอยู่จริง แล้วสุ่มได้จากกาชาเท่านั้น เอ้ยตัวไหนก็สุ่มจากกาชาเท่านั้นนี่นะ เอ้ยแต่บางตัวมันทำไอ้นั่นได้นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำ quest event นะฮะแต่ผมไม่ได้ไปเล่นอะ มั้ง หรือว่างๆผมจะไปหาทำดีนะเอ้าเดี๋ยวนะอะไรอะโอ้โหเดี๋ยวนะอะไรอะโอเด้งมีซองมีใส่อะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยมันยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยแต่มันมีเยอะจังนี่ โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้มีทรงมีใส่โอดงโอเด้งใส่อะไร ผมเคยไปซื้อมาทานอยู่นะใน Family Mart ที่มันแบบเนี่ยครับเป็นถ้วยโอเด้งแต่มันไม่อร่อยเหมือนที่ผมคิดไว้เลยอะผมไม่ชอบอะ ใครชอบบ้างฮะอร่อยไหมฮะบอกหน่อยฮะ คือผมพอจะรู้รสชาติแล้วแหละ แต่ผมก็อยากลองไงฮะเห็นชื่อมันโอเด้งอะไรเด้งๆมันน่ากินจังเลยอะไรเด้งๆนะฮะ เออสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับต้องลองอะครับ ใช่ไหมใส่ไข่โชว์อะไรนี่เนี่ย ไปครับเชิญทานให้อร่อยนะครับ <laughs> ขอบใจนะนาย ผมเห็นคุณถือดอกไม้มาหลาย part แล้วคุณยังไปส่งดอกไม้ไม่ถึงอีกเหรอ โอ้พอดีฉันทำงานส่งดอกไม้นะนะ ผมเคืองตาว่ะ ขอโทษครับ ผมขอเปิดโหมดถนอมสายตาเลย แสงมันแรงยังไงก็ไม่รู้อ่ะเอ้าผมทำผิดอ่ะทำยังไงดีอ่ะ ปะโถ เขาจะสั่งข้าวขาวกันแน่เลยอ่ะถ้าผมกดพลาดอย่างเงี้ย เจง แล้วก็ทำอย่างนี้สิน่าเห็นไหมพอผมกดพลาดละสั่งข้าวขาวกันเลยนะ แหม อย่าให้รู้นะว่าจงใจเขียนโปรแกรมมาแกล้งกันนะอย่าให้ต้องพูดอย่าให้ต้องพูดอย่าให้รู้นะ ถ้ารู้นะจะจับตีก้นดังเพี้ยเลย อ้าว what the โอเค ผมพลาดเอง ไอ้ผมพลาดเองครับอย่าไปโทษใครนะผมพลาดเอง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ โอเคอ่ะ ใส่ไปกด กิมบับ เขาเคยทำคิมบับให้น้องหมากินด้วยนะมีร้าน ผมไปดูในรายการ แบ็คพิงมาครับ <laughs> ก็เลยนึกได้มันมีเหมือนกันนี่นาใช่ไหม แต่สุดท้ายเขาก็ทำกินเองครับผมงงมากเลย <laughs> หมานั่งมองแบบ แล้วของฉันล่ะโอ้ เฮ้ยด่าน17แล้วมาอย่างไวเลยอ่ะแหมรวดเร็วทันใจยังไม่ตายสักรอบนึง ดีเวอร์เลิศเวอร์ประเสริฐศรี ประสานใจสายใหญ่น้องพี่ นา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  สนุกจังเลยฮะ เอ้ยเราจะทอดทันไหมเนี่ยไม่นะถ้ามัน โอ้โหมันเขาอารมณ์เสียได้เลยให้กันไว้ก่อนดีกว่าแก้ครับโอเค เสีย ลูกอมไปหนึ่งลูกอมเหมือนบอลเลย ทำไมเขาไม่ทำทอฟฟี่แบบห่อแบบ นะที่มันเป็นโบโบอะครับมันจะได้เหมือนแบบว่าลูกอมต่างๆเอ้าทำไมมันเริ่มอย่างเงี้ยมันไปต่อเลยไม่ได้เหรอ ไปต่อได้ไหม ได้นี่ไง18โอ้ช่วงด่านแรกนี่คือฟาร์มเงินให้ดีๆเลยครับฟาร์มยับยับไปเลยครับตั้งใจเล่นนะยิ่งเป็นด่านเวลานี่คือต้องฟาร์มยับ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 ยูยี่เลยครับ ถ้าเป็นแบบซ่อมแล้วเวลานี่แนะนำให้กด ไอ้ด้านคูณเหรียญขึ้นไป จะได้ไม่ต้องลำบากในภายหลัง แต่ต้องเป็นด่านที่แบบว่ามีอาหารเยอะๆด้วยนะ มันไม่ให้มันด่าเยอะอย่าให้มันน้อยๆอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ผมลืมกดอ่ะ เดี๋ยวนะนี่มันอะไรอ่ะแล้วผมกดตอนไหนเนี่ย <laughs> มันคืออะไรอ่ะไม่นะมันคืออะไรทอดๆสักอย่างแน่เลยอ่ะมันวางได้3อันหรอ อ๋อดี อ๋อ แล้วทำไงกดใส่อย่างนี้เหรอ อ๋อ ว้าว ความรู้ใหม่เลยอ่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยแล้วไงต่อนนี้ โอเค ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง โอเคใส่ไข่ดาวใส่นี้ อ๋อ เออดีฮะ เดี๋ยวนะ วันนี้จะโดนลูกค้าด่ากี่คนนะ จะโดนลูกค้าด่าไหมนะ จะโดนไหมนะ อาจจะไม่โดน ไม่มีทางโดนหรอกไม่มีทางโดนไม่มีทางโดนเป็นฉันเก่งมากเลยแล้วไม่มีทางเดิน บ้า ชนะใสๆ หัวใจเกินร้อย พร้อมพร้อยพร้อมครำ ไปด่าน19กันเลย ไปไวๆ อู้เนี่ยโอ้โหด่านคะแนนอีกแล้วว่าดูดิมารัวมากเลยอ่ะพอด่านท้ายๆนะไม่ใช่ด่านคะแนนพูดผิดด่านซ่อมอะพอด่านท้ายๆนะคะแนนรัวยิบเลย เป็นอะไรกันไม่รู้ ด่านนี่ให้ฟาร์มเงินก็ไม่ได้ฟาร์ม แล้วต๊อกบกกี้เนี่ยเหมือนมันเส้นมักกะโรนีเหมือนกันเนาะ มันคงมักกะโรนีที่ทางตันป่ะแบบไม่มีรูตรงกลาง มักกะโรนีทางตันนะฮะรู้จักไหมฮะ ศัพท์ใหม่ผมเองนะฮะ เดี๋ยว โอเค อย่าลืมทำมักกะโรนีทางตัน ตับกกิเอ้ยโอเด้งโอเด้ง มิสเตอร์โอเด้ง เด้งดีเด้งดีโดงโดงดีโดงดีโดงโดงดีโดงดีโดง โด โอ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  โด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  โตโตโตโดโตโลโล โตโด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  ตึงตึง ตึงตึง ตึง ตึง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 ดึง ตึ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  ตึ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  ตึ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  ตึตึ ตึ อัพของหน่อยดีกว่ามีตังค์เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยผมอยากอัพนะสักหนึ่งอะนะ ไอ้กลมๆม้วนๆนะฮะแพงไหม อันเท่าไหร่อ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ สล็อตของทอดเหรอ นี่เรียกว่าเตาทอด แล้วทอดอะไรครับ กระทะปรุงต็อกบกกิ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันอันบนไม่ใช่เหรอ อันนี้เรียกว่าอะไรของทอด อ๋อของทอดคือของทอดจะเป็นอะไรก็ได้เลยเหรอก็ทอดได้หมดใช่ไหม เราเพิ่มสองแล้วกันนะโอเคเรามี 8,000 แล้วครับโอเด้งนี่จะยัดดีไหม อันนี้ซุปเปอร์โอเด้งอันนั้นโอเด้งโอ้กินอันโอเด้งอันเดียวไม่พอฮะ โอ้สุดยอดเลยครับทำได้ไงเนี่ยมนุษย์ คนเราเรามาชุมนุม มันเป็นใจเล็กสแม็กสแมน มีจิตชื่นบานวาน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 า อันความกลมเกลียวแต่เป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งมันดมสมใจประเสริฐสมได้ที่สามัคคี นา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  นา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  นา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  ลาลาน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 า Let's go, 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 Oh, I never know. It lay upon a toe.
ไปเล่นเกมเขาเลยดีกว่าไหมร้องขนาดเนี้ย <laughs> จริงๆอยากเล่น ก็อยากเล่นอยู่นะแต่ง่วงอ่ะง่วงและเพลียและเหนื่อย อ่อนแอ บังก็ได้อ่อนแอทุกครั้งที่ได้เจออ่อนแอ เหมือนเรื่องนี้ได้เจอ ความเป็นจริงที่เจอนั้นคงไม่กลับมา เมื่อไหร่ผมจะเสิร์ฟเสร็จวะ ลูกค้าจะด่าหัวอยู่แล้วงัวแต่ร้องเพลงแล้วไปเสิร์ฟอาหารสักทีเนี่ยฉันไม่ไหวเลยนะอุ้ยลุงอะไรลุงแมคโดนัลล์มาเหรอ เอ้ยลุงคุณผู้จัดการขอบคุณครับ โอ้โหนายบริหารได้ดีนะ เดี๋ยวฉันมากินบ่อยๆนะ อ๋อลุงแมคโดนัลล์มาหาผมไหมเนี่ย โอเคอะไรอ่ะ
สีแดงฉานนี่ไงเจอรสชาติที่แซลลี่ตามหาแล้ว ของทอดกับกรอบกับไส้กรอกลวกเด้งตุ่มเมื่อกินคู่กับซอสเผ็ดก็จะได้รสชาติที่สุดว้าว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 
ต๊อกบกกีสีแดงชาญอ๋อ นี่คือต๊อกบกกีสีแดงชาญเลยนะ โอเคครับคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ10ด่านในคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะก็จะยาวๆนะจะยาวไปยาวไปยาวไปจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายปูน